My head may still be full of amnesia, but the risks Tommy and Edge have taken to free me have got me feeling troubled. Now they want me to punish Neo privileged few. Edge talks about a clandestine mission to be accomplished in the heart of the Saint Michel Comfortress. About a brutal wake up of this high security district, making it fertile for the seeds of revolution. And why not? Though his fight is legitimate, it's his friendship that has been clinging to my drifting thoughts. Why did our enemies erase my memory? Am I really that dangerous? In my chest, my throat, on the tips of my fingers, I can feel the throb of the power that scares them so. It scares me, too. The power to take what someone is, their memories, and bend them to my will. To rewrite their history. To play God. The mere thought sends me reeling. If this ability really is the core of who I once was, then I must relearn what has been taken from me. I must master this talent. สวัสดีทุกคนกันด้วยครับทินี้ก็สู่เซนต์มิเชลขอบคุณที่ร่วมการบินของอาสายการบินแซดโดว่าด้วยเออต้องการไกด์หน่อยอะ่ะไม่ได้ว่ะมีธุรกิจเขาควรต้องทำไปเลยแล้วก็บินไปเลยครับเอาละเป้าหมายแรกของคุณก็ชื่อคาลอลิต้องไปยืนยันเขาเร้่อะไปเก็บข้อมูลความจำเธอเพิ่มเธอคือใครอ่ะเธอก็คือคนสถาปนิกที่ดังในนิโอปาริสนั่นแหละ จะตามหาเธอได้ยังไงเอ่อตามตามทางไปตามหาคนที่ชื่อ Bad Request ไปแล้วก็ตามเป้าหมายไปได้เลยครับเคเราต้องไปหาข้อมูลเบาะแสเพิ่มเนาะมากครับก็สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวนดีเข้าสู่นิลินนะครับเกม Remember Me กับภาคที่3มนะครับอันนี้เราต้องคุยกันเยอะหน่อยตามจริงพาคนี้ผมเล่นไปรอบหนึ่งแลวครับก็ดูเหมือนไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยก็แค่ใช้ชีวิตชาวเมืองทั่วไป มาวิมูลไลซาก็มีเอาเ็นว่าคือผมมาเล่นไปใช่ไหมแล้วนะผมมาแบบเช็คไปทีหนึ่งเสียงไม่ค่อยมีครับกูถ <17, S 1> ่ายไปยี่สิบกวนาทีแล้วทีนี้ผมต้องมานั่งจับใหม่ครับเพราะว่าเสียงไม่ค่อยมีครับก็เลยต้องมาอัดใหม่รอบนึงที่นี่ปลอดภัยนะแต่ว่าต้องอทุกข์ทรมานกับกำแพงการระหว่างเมืองนี่แหละ อล๋ละมันก็อึดอัดนิดนึงใช่ไหมเราโตในที่เนี่ยเอาเถอะถึงแม้ของพวกนี้มันจะดูเห็นแก่ตัวไปแต่ก็คนพวกนี้ก็เลือกไม่ได้อย่างไรก็ปลอดภัยกว่าอืเมืองนี้ทำให้ผมนึกถึงไอ้นี่เลยอะซิตี้เซเวนทีนเลยครับเมืองในฮับไลอะเราไม่ต้องไปไหนไกลครับเราจะตรงดิงไปเลยมันไม่มีอะไรแถวนี้ผมคนอยู่ละชั้นช้าแล้ว <c oughs> ชั้นช้าแล้ว,ลวอุ้ยสายแล้ว <c oughs> นี่ไงชน so ขอโทษนะ <c oughs> คุณหญิงเออ <Hey. S 1> ให้ช่วยไหมเฮ้ โอเคหรือเปล่าหรือฉันควรโทรหาอิ e เ g อร์จนซีดีสายด่วน<ม>เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันโอเคไม่ต้องโทรหรอกเออได้โปรดเถอก็อย่ามีปัญหาอะไรก็สามารถโทรเรียกรายงานได้นะครับ <c oughs> เออสักทีหนึ่งยดแม่ก <c oughs> ูรอมายี่สิบกว่านาทีแล้วชักชาแล้วเกินเห็นฉากนี้ก็สงสารคนที่เออหุ่นยนต์นะครับเพราะว่าโดนบ่นตลอดเลย <c oughs> หนีไปไหนไม่ได้นะครับต้องโดนบ่นตลอด อันนั้นอะไรอ่ะผมเพิ่งเห็นเขาเขาทำอะไรกันโบกมือเหรออ๋อทูธทำความสะอาดดีป่ะอันนี้ที่อยู่คุณจริงไหมคุณหญิงเจ้ใช่ค่ะถูกแล้วค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหจับมือกูด้วยด้วยความคารบนะต้องใช้ความทรงจำนะครับและเปลี่ยนเข้าที่พักเอ้ยคุณหญิงโอเคหรือเปล่านั่นไง คนนั้นไงที่หลบหนีมาโอเคหน่วย17นะครับเจอผู้ต้องสงสัยแล้วเดี๋ยวทำงานเดี๋ยวจัดการเองมาครับอันนี้ก็คอมแบทเรื่อยไปครับอ่าอันนี้เขาเรนนขาีรีไวร์รีว,รวให้ดูเฉยๆว่าถ้าโดนโจมตีให้ดรอสอยังไงและผมได้ปรับมาเป็นหมดยากเรียบร้อยนะครับเท่ากับว่าทุกอย่างนี่ยากไปหมดแล้วครับแบบกลางมันง่ายไป,อไปเอ้าล้วไงปุ๊บกูไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องทำอะไรเยอะ โอเวอร์โหลดได้กูโอเวอร์โหลดได้อันนี้ก็คืออันติเมดจะเรียกแอนติเมดอยู่นะใช่เป็นการฟินิชอ่าไอเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะถ้าเกิดเราเก็บแต้มมินี่เยอะเราสามารถเสร็จเขาเรียกฟินิชมินิมันได้อะ่ะประมาณนั้นอะ่ะเออนี่แหละเรียบร้อยครับจะได้เสร็จเร็วๆครับมวยแต่ตีมวยแต่ต,มต,ตีมันก็ไม่ยอมสักทีนี่นี่เนะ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  ยับร <Yeah> ัวๆยับรัวๆยับรัวๆไปครับนี่เนหัวระเบิดไปตรงไหนอีกไหมตรงนี้ไหมเออปึ totally ๊บยันพันนี้ก็ชิวๆไปครับเออทำไมโดดไม่ได้วะไปครับโดดอ๋อพยายามจะขึ้นทางด่วนงั้นเหรอไอ้พวกมันคือใครอ่ะชุดแบบนั้นมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ พวกซาเบอร์เป็นหน่วยตำรวจลับคอยล่าพวกออคอรงจำพวกหน่วยพวก,พวกตรวจตาเมืองอะไรอย่างี้ด้วยครัตุบง่ายเลยชิมหายมันตามหาก,กูแล้ะตามล่ามันหาตัวมันเอาละ่ะต้องระวังด้วยเธอนี่เซียนมากเลยขอบคุณนะที่ชมเหมือนชมทางอ้อมให้เลยชิมหายแล้วเฮ้ยกูเจอมาแล้วอยู่นั่น กูจะพามึงส่งโรงพยาบาลเองกูหรือมึงพูดดีๆแล้วกูก็เบ่งพลังเลยอันนี้คืออีกหนึ่งพลังของเรากด LT LT กูอยู่ไหนวะอยู่นี่แล้วก็กดหมุนเลือกหมวดหมู่แล้วก็ A ครับจะทำให้ตัวเราเหมือนแบบมีพลังขึ้นอะประมาณนั้นแล้วเราก็ต่อยรัวได้เลยแบบนี้ปับ๊บ เอาเลยไม่กลัวจา้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำไมมันนี่กูเลือกโหมดยากแล้วนะหรือมันเพิ่งเริ่มต้นวะมันเพิ่งเริ่มต้นแน่เลยมากูจะให้มึงดูท่ายากกูหน่อยปึ๊บปึ๊บมาดูดครับนี่แน่กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม กลัวไหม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 เออเรียบร้อยครับเมดเดียแดงที่เล่นมาไปโอ้มาเพิ่มครับเอาไงจ๊ะสู้เหรอได้เลยจ้ะปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยบางทีไอ้พวกนี้ก็ได้รำคาญเหมือนกันเนาะ อื่นไม่พอครับยังมาเยอะอีกเฮ้ยไอ้นั่นไ,นไอนน้กูขอกูขอจะได้เสร็จเร็วๆนี่แน่เฮ้ยมีโขกกำแพงด้วยอะเพิ่งเห็นเมื่อกี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ,บ,บตีทีเดียวตัวกูก็หลบทีเดียวตัวปึ๊บปึ๊บยอมยังยอมไม่ยังจ้า อุ้ยอ่ามึงมึงก็ยืนดูกันนะยืนดูกันหรอปั๊บปั๊บโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บอึ้งกูกดคอมโบอยู่กูกดคอมโบอยู่นะนี่แน่กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหมปึ๊บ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 นี่แหละวิเรียบร้อยมา อุ้ยมันในนี่กูพอดีกำลังจะตุยแล้วกูชิบหายละประมาณไม่ได้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยปึ๊บปึ๊บป,ป,ปุ้ยมึงก็มาเยอะกระจังเลยปึ๊บหนึ่งสองสาม,ส,ามสี่หา้าไอ,อ้กูนี่ได้แล้วได้แล้ว LT ครับ LT ดีกว่าเราจะได้เร็ว ปลาปลาป๊า,ปา,ปาแค่คมแบดกูก็ปลาไปเกือบจะสิบนาทีแล้วเนี่ยตรงไหนต่อจ้าไปต่อได้เลยปึ๊บแล้วก็โดดตรงนี้ไปครับก็โดดตรงนี้เอ้ยชิบเมมไอ้บ้าอ๋อต้องเร็วๆต้องเร็วๆเกือบแล้วเกือบแล้วต้องเร็วเร็ว มันตามหาเราอยู่เลยมึงไม่รู้เหรอเพื่อนพี่น้องมึงกำลังไอ้นี่แหละลงไปนอนกันหมดแล้วครับไปเร็ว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 ไอชิบ้าเอ้ยกดผมกด R B ร์บีเลยนะอ๋อผิดผิดปุ่มผิดปุ่มไปไปไปเอาใหม่อีกรอบหนึ่งไม่น่าเกินรอไม่น่าเกินรอรอรอมันไปก่อนปึ๊บไปครับปึ๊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 บไปตรงนี้ปึ๊บ เขาบ้านเหมื่นขอ,ขอแยกเข้าบ้านนะครับไอ้เจ้านี่เป็นไงอะ่ะก็ดูเป็นหนุ่มอะ่ะทรงผมโง่ๆอ่ะอยากจะเป็นเหมือนนักล่าควอบตรงจำเหมือนเธอนั่นแหละเขาเป็นแฟนพันแท้เธอเลยเนอะไม่รู้ปะขอบคุณนะฮะรู้สึก้ีใจจังเลยทางนี้เว้ยต้องให้เมืองนี้ล็อกดาวน์ให้หมดอย่าให้เธอหนีไปได้พยายามมองหาเธอไว้มันปิดเมือง ปิดเมืองตีแมวอย่างกูแล้วครับอันนี้อะไรข่าวไม่เกี่ยวแล้วเนาะขึ้นตรงนี้ป่ะปึ๊บขึ้นตรงนี้สิเออนั่นแหละไปครับโอ้ลงมาอันตรายอันตรายเฮ้ยชิบชังแมวมึงบอกอันตรายไปครับปึ๊บไปตรงนี้ปึ๊บโอเค กล้ถึงแล้วนะแล้วไอ้ไอ้เจ้าหน่วยซาเบอร์นะครับมันก็สุดตามหาเธอไม่เจอแล้วด้วยทํางานดีมากจ้าโอเคอาา่าฮะเป็นห้างดีๆนี่เองครับเมโมโพลิสถ้าผมจะไม่ผิดคำว่าโพลิสนี่มาจากคำว่าภาษากรีกแปลว่าเมืองอะไรที่ยัง อบิกชาลีแล no. so like ้วก็สิ yeah. okay. ่งของที่ยิ่งใหญ่อาจารย์นั่นแหละที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเซนเน็ตเวิร์กนั่นแหละเขาเป็นบอสเหรอไม่เขาเป็นโครอัจฉริยะคนหนึ่งอ่ะแล้วเขาก็ทำงานอยู่ในสถาบันของเขาเขาเป็นเหมือนซีอโอนั่นแหละแล้วก็มีภรรยาโอเคก็คนใหญ่คนโตเลยครับสรุปง่ายๆเลย บางทีผมก็เซ็งกับเกมนี้นะซับจะเล็กไปไหนเจอแล้วครับผมต้องเข้าไปแก้จอแล้วมองไม่เห็นนี่อะสมผมโง่นะเข้าเท่อยู่นะอะไรยิ้มอะไรนิลินนักล่าผมโคตรจะปื้มคุณเลยอะ่ะอาา่าฮะ ผมได้ไปสำรวจพื้นที่มาบ้างแล้ว s <S ฉันมองหาหัวหน้าสถาปัตยะกรรมทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดแล้วผมจำไว้หมดแล้วคุณแค่ต้องรับมันให้ได้โอ้ s <S oh, มันเป็นเกียรติสูงสูงเลยครับที่ผมได้อยู่ข้างๆคุณอย่างนี้ด้วยแม่งอวยกูไม่หยุดเลยสตีลเมมโมรีได้อ่าไปเราเอาเมมโมรีจากเขากันนะ ไปเอาเความทรงจจากขเขามาได้ยังได้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมใช่ตามทางผมได้เลยทุกอย่างมันรวบรวมไว้ทางนั้นหมดแล้วไปผ่านไปทางนั้นผมใส่เจ้าความทรงจำไว้เจ้าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะม,มีมูโม,โมอะไรสักอย่างหนึ่ง ของเครือข่ายอะไรแล้วจับอะไรผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับซาบึงใจที่คุณมาอยู่นี่สักแป,ป๊บหนึ่งก็มีความปลาปื้มใจอย่ายให้พวกมันล้างสมองคุณนะครับเอเออต้องแยกทางครับเออเนาะเขาเป็นแฟนมันแท้ฉันเลยจริงๆสินะมาสวัสดีคุณนิลินคุณตามตามผลตามตามผมได้เลยแผนทุกอ,อย่างอยู่น,นี้หมดแล้วหลังจากที่คุณใส่เจ้าเรมเบนเข้าไปเพื่อให้ มันทำงานพยายามป้าหมายคุณเอาละคุณต้องตามตามผมมาเสนน้นคุณนั้นอยู่ในพื้นที่นี้แล้วความทูงจําคุณ,จ,คณจะบอกให้คุณใช้ถุงมือนะครับในการตามหาจุดที่ซ่อนการพาในพื้นที่ต่อไปโอเคเราต้องกด LB LB นยู่นี่แล้วเราก็ต้องกด B คลิกรัวๆแปะเพื่อเปิดประตูครับ ซิงซิงประตูเรียบร้อยครับโอเคแังไงเปิดเออลืมเปิดได้ป่ะไปตรงไหนต่อจ้ะอุ้ยชิบหายแล้วมันเจอกูมาดิมามาดิมามาดิมาให้กูเข้าไปหาก็ได้นะปึ๊บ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 นั่นแหละ เอาสิกูไม่ให้กูให้ไม่ให้มึงตีหรอกกูไม่ให้มึงตีกูไม่ให้มึงตีหรอกจ้าไปครับแปลงร่างรอเลยจะได้เร็วๆจะได้เร็วๆครับจะได้เร็วๆจะได้เร็วๆปึ๊บนี่แหละเรียบร้อยเลือดกูไม่ได้เพิ่มเัยทีโอ้ยมีโหลดเฟรมเด็ดขึ้นตรงนี้ไปครับปึ๊บแล้วก็ต้องเข้าไปรู้ทางนั้นใช่ไหมอันนี้อะไริมเบนเบนได้ ผมก็มาแล้วอาพร้อมเล่นเกมเดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดไหมั้ยเหมือนเดิมมาต้องใช้นี้ต่อเอคปุ๊บเอาบันไดลงมาใช่ไหมแล้วก็กดตรงนี้เรียบร้อยครับประตูเปิดอาทางขึ้นไปต่อโอเคเุิตัองปีตรงนี้ปุ๊บกระโดดขึ้นยนต์กระโดดขึ้นยนตนนั่นแหละครับ ลืนล่นๆนิดนึงครับไปหนักๆๆก,ก,กระโดดขึ้นตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บเกมนี้อย่างที่ผมบอกผมชมอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องฟิสิกส์ในการปีนนี่แหละสนุกดีครับมันดูเหมือนแบบมีจับนุ่นจับนี่จับนั่นอันนี้โดนตามล่ากูแน่นอนครับโอเคไหมเ <c oughs> ยี่ยมเลย เมื่อคุณผ่านเข้าไปทางหาโดนต้องระวังด้วยรู้ใช่ไหมว่าผมไปถึงอะไรพยายามออกจากวิสัยทัศน์ของโดนนะครับไม่ต้องมีอะไรนี้ต้องกังวลหรอกมันแค่โดนตรวจจับวิสัยทัศน์ที่เชื่อโอเคก็คือเขาบอกว่า ถ้าแบบว่าอยากจะให้มันงานรับลื่นไม่ต้องกังวลครับแค่ใช้เ,เจ้าเลนเบนที่เราใช้เมื่อกี้เดินตามทางของเจ้าเด็กหนุ่มนั้นไปครับมันมีสิ่งที่เขาวาดมาให้อยู่ไปงั้นเราก็ไม่ต้องกังวลนะ่ะอุ้ยผ่ายป,ปีตรงนี้เรียบร้อยครับแล้วก็กระโดดใช่ไหมต้องกระโดดเพื่อเสร็จงานเอาเว้ยเนยนี่ไม่ควรทำอย่างนี้เอาชิบหายแล้ว จริงครับอ้าวเฮ้ยป้าป้าหรือพี่วะผมผมไม่ได้จะบุกลุกนะครับคริสต์มันเมอร์กโอ้โหเป็นนักล่านักจับชอบชอบจับใช่ไหมไอ้เจ้าหนูนี่คิดมันเมิร์กฉันจำได้เขาเคยอยู่ในความทรงจำที่ล่าฉัน จริงเหรออะไรวะเนี่ยทำไมเธออยู่ดีมาจำได้เอาเถอะเดี๋ยวค่อยไปล้างแค้มันทีหลังแล้วก็มีเจ้าเล่นเปียนโนโ้วยครับยืนดูได้ไหมโอ้เป็นหุ่นยนต์เล่นเปียนโนให้มึงรู้ไหมหัวหน้ามึงอะนายมึงอะออกไปข้างนอกแล้วไอ้ยะมีคนเตรียมครัวให้ด้วยครับไปชิบหายแล้วกูแม่งมาเป็นลำเลย มันเจอผมแล้วแน่เลยครับเอากูจะโดดไปทางนี้พอไม่เอา้าไปเออต้องไปทางนี้ปหะหรือกดขึ้นได้เลยดกดขึ้นได้เลยครับเพื่อกูคนเดียวนะครับอุจอยสั่นรัวไม่อยู่เลยส่งใครมาอีกโอ้ส่งตำรวจกระจกกระจอกมากูเคียงหมดเลยครับไ,ไปปึ๊บปึ๊บ,บอุย๊ยแม่เมือย อุ้ยชิบหายแล้วกูลืมดูพลัง1 2 3 4 5สามส้ามาวิมาเพิ่มวิสองมา1 2ปึ๊บเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาไมหนึ่งเสาบังเสาบัง1 2ไม่ได้ครับ1 2กูกดผิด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 1 2ไปครับปึ๊บโอเค1 สองสามบึงไม่ให้กดคอมโบเลยเหรอปึ๊บหนึ่งสองสามสี่อ้ห้าม,มาครับห้าฮิตห้าฮิตห้าฮิตปึ๊บปึ๊บได้ไหมได้ไหมโอ้เรียบร้อย uh Re เพิ่มมาแปลงล่างแล้วกูอุ๊ยเอา้ากูปแปลงเสร็จเหมือนกัตอ่อยกูเลยเหรอต่อยกูเลยเหรอต่อยกูเลยเหรอ,อ,หรอมา มามานี่แน่สลบไหมโอ้ยปวดแสบไปหมดแล้วครับผมว่าเล่นเกตนี้ผมต้องกล้ามขึ้นบ้างแล้วเอ้ยผมต้องปีอีกนานแค่ไหนเนี่ยเอาหน้าเจ้านั่นก็อยู่ในไม่นานเรอก็รู้ใช่ไหมเขาเป็นเจนอาการดัานการสิบีดในเรื่องระเบียงอะ่ะต้องทำใจหน่อยขอบคุณมาก <laughs> เออสงสัยมันมีแฟนมันแท้เป็นเอสซินชัวเลยครับแฟนนี้ ขึ้นเมืองนี้อุยอ้ยอุ้ยพี่พี่เดี๋ยวอย่าปิดประตูปิดหน้าต่างอย่างงี้สิโอ้โหและความเป็นส่วนตัวเหลือเกินนะครับไปแล้วก็เป็นตรงนี้ป่ะเรียบร้อยครับทางไหนทางนี้ขึ้นบนมาเลียนเบนได้อ่านี่ไงที่เขาบอกครับมันจะมีวงวงบอกให้ได้ให้ให้ว่าเราควรเดินยังไงมันมองเห็น เดินทางตรงนี้โอเคขอบคุณครับปีนเรียบร้อยลิมอะบบลิมเบมหมดเมือเ่อไปทางอีกทางหนึง่งโอเคไอต้องระวังเรื่องโดนด้วยใช่ไหมมาปึ๊บโอเค้ยมันมองเห็นแล้วเหรอ อ๋อไม่เห็นไม่เห็นเราไปทางนั้นไม่ได้ครับเอาไหมเอาไหมเอาไหมมามมาเร็วเร็ว,ว,วเออนั่นแหละจะได้ไม่เห็นกูจะยังไปครับเข้าไปได้เลยสวัสดีจ้าไปต่อเร็วเออขอบคุณมากครับ ไปอยู่ไปให้อยู่ไปให้อยู่ไปรอดไหมชิปหายไม่รอดครับโดนดีเทคเจอแล้วต้องไปหาที่อื่นที่มันปลอดภัยใช่ไหมอ๋ารอมองไปอีกทางเหรอดีเลยครับไปงั้นก็โดดเลยปุ๊บเรียบร้อยอะไรอ่ะมีอะไรปรเป็นประเด็นอีก ต้องขึ้นปีนขึ้นบนเหรอบนตรงไหนได้บ้างตรงนี้ได้ครับไปปึ๊บปึ๊บกระโดดขึ้นครับตรงนี้มีไหมอุ๊ยชิบหายละมีประเด็นแล้วครับมากูไม่กลัวมึงหรอกเอาเลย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 มาดิกูจะให้มึงต่อยครับไม่ต่อยกูต่อยมึงไม่ต่อย,ม,ม,อยมึงไม่ต่อยกูต่อยนะปึ๊บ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  ปึ๊บมาครับอุ๊ยโอเวอร์โหลดได้กูมานี่เลยนี่แนะเตะคู่ครับกูขอคนเดียวพอเอาใจามาปึ๊บปึ๊บไปครับแปลงร่างต่อนี่ไปครับเจอกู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 อกอกยับรัวยับรัวยับรัวมีเพิ่มไหมอ่าใกล้ถึงเป้าหมายเธอแล้วนะรู้ป่าโอ้ยตองเป็นไอ้พวกความทรงจำแบบไหนกันเนี่ยที่กูต้องตามหาขนาดนี้เนี่ยเอาหน้า จ่คุณหญิงคนนี้เขามีโปรเจกต์ฟินิกซ์ใหม่อะดีมากเลยแหละเป็นความลับของที่นี่อะทำไมต้องเป็นถนนแห่งนี้ด้วยวะเออหน้าเชื่อใจฉันได้ว่าคนนี้มันคุ้มค่าอะโอเคยงงั้นผมว่าผมจะลาแล้วครับเอาไว้เจอมันผ่านหน้าไหมเออเผื่อคุณผู้ชมติดก็มาครับมา เรามาลากันดีกว่าครับเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมชอบนะครับสาม,มารถกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ได้เป็นกาลชงใจผมได้นะครับส่วนเกมนี้นะครับเปิดเจอนันพาร์ทหน้าฝากนึกฝากตัวผู้ชมด้วยนิลินไปแล้วสวัสดีครับ